ในวงปฏิบัติก็จะเทศไปกว้างขวางให้เสียเวลาเวลามากมายเทศย่นลงมาในจุดสําคัญน้าคัญเป็นเทศเรื่องทุกข์อะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ต้นไม,นนไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขาดินฟ้าอากาศก็เป็นดินฟ้าอากาศจะกว้างขนาดไหนสิ่งนั้นไม่เทศทุกข์ แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนในตึกในห้างถึงมันนั้นก็ไม่เป็นทุกข์อยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั้นๆไม่เป็นทุกข์สมบัติเงินทองไม่ได้เป็นทุกข์สิ่งของมากน้อยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แต่โลกประหากลัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวไม่ยอมสนใจไม่ยอมคิด เพราฉะนั้นตึงโดนกันอยู่เสมอแล้วหาทางแก้ไขเอาตัวรอดไปไม่ได้นี่โลกเราก็มาโง่ตรงนี้มีใครจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถอย่างพระพุทธเจ้า,ายังไม่มองเห็นใครว่าชี้ถูกจุดแห่งทุกแห่งทุกชี้ถูกจุดที่แก้ทุกข์ชี้ลงที่ไหนชี้ลงในเบญจขันธ์ของหนีอกับใจนี่เป็นหลักสาคัญนี่แหละ สถานที่ทุกเกิดเกิดที่นี่ทานว่าเพราะสาเหตุที่จะทําให้ทุกเกิดก็มีอยู่ที่นี่วิบากท,ที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุคือธาตุขันธ์ของเราก็มีอยู่กับตัวของเราที่เรียกว่าร่างกายมีเป็นวิบากคือผลของสิ่งที่ผิดขึ้นมาได้จากที่เหลวอวิชาตันหามันปิดให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามจึงเรียกว่าวิบากก็อยู่ที่ตัวของเรา ผู้ที่จะผลิตทุกข์ให้เกิดขึ้นโดยลําดับลําดับภายในจิตก็เกิดขึ้นภายในจิตนี่ไม่ได้เกิดขึ้นทีอต่พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รบกันที่นี่ให้รู้กันที่นี่ลบปีกปีกด้วยอุบายสติปัญญาทุกแง่ทุกมุมต้องลบหลีกกันที่นี่ต่อสู้กันที่นี่ให้เข้าใจกันที่นี่แก้กันที่นี่พ้นกันไปจากที่นี่ไม่พ้นที่อื่นนี่เพราะอย่างนี้ ขณะที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นนี่ไม่ค่อยจะได้สติสตังกันถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติและเป็นผู้ที่เคยพิจารณาอยู่แล้วจิตใจจะว่าวุ่นขุนมัวกระวนกระวาแต่กับทุกข์เสียทั้งหมดทุกข์เลยฉุดลากเอาจิตใจไปทั้งรวงเอาเข้าไปในกองทุกขนั้นทุกข์เผาจิตให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งกว่าเรื่องของทุกในขันได้อีกนี่เพราะความไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติ ที่นี้เราจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้ตาหนิไม่ลงเพราะมันเหมือนเหมือนกันใครอยากจะพ้นใครอยากจะจะหลีกปลีกตัวออกแต่มันไปไม่ได้เพราะความรู้ความฉลาดไม่มีอุบายวิธีไม่มีเพราะไม่ได้ศึกษาหนึ่งเพราะการศึกษาและการปฏิบัติยังไม่มีความสามารถนะการเป็นก็ต้องยอมรับทุกมากน้อยเพียงไรก็ต้องยอมรับจิตใจแม้จะเป็นของมีคุณค่ามากก็ต้องพุ่มลงไปให้กิเลสเผาเออก ให้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในธานในขันเผาเอาเพราะอำนาจแห่งกิเลสพาให้หลงเข้าไปให้มันเผาเนี่ยนี่เนี่ยจรงว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสงครามในโลกไม่มีสงครามใดยิ่งไปกว่าสงครามระหว่างปิตบขันที่แสดงต่อกันและที่กระทบกระเทือนกันความกระทบกระเทือนนี้เคยมีมาแล้วตั้งแต่วันเกิดการเกิดมาเป็นของดีเมื่อไรในขณะที่เกิดก็ออกมาจากช่องแคบ จนสลบสลายไม่รู้สึกตัวจนไม่รู้ว่าทุกเป็นยังไงแล้วภาพความจําก็หายหมดในขณะนั้นนี่ก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสอันหนึ่งในขณะที่เกิดขึ้นมาแต่โลกไม่ได้สนใจในความทุกข์ประเภทนี้จึงพากันดีใจในเรื่องความเกิดยินแยมแจ่ขายต่อความเกิดแต่โศกเศร้าขงหยอ,หอในความตายความจริงมันก็เรื่องเท่ากันถ้าจะพิจารณาให้เป็นเรื่องเท่ากันแล้วไม่มีอะไรผิดแตกกันเลยมีรอดตายแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์บำรุงมนเลยรักษากันมา แล้วก็เป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์เหมือนอย่างเราเรา,เราท่านท่านที่มองเห็นกันนี้มันผ่านมาจากทุกเยื่อรอดตายด้วยกันทั้งนั้นถ้าพิจารณาตามหลักธรรมชาติตามหลักความจริงแล้วจะไม่มีใครที่ไม่เป็นทุกข์ขนาดที่ตกคลอดออกมามันตกคลอดออกมาด้วยความทุกข์ทั้งนั้นนี่อันนองก็ไม่ทราบความจําก็หายหมดไม่ทราบว่าเกิดมาแต่เมื่อไรวันใดเดือนใดปีใดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่พอโตขึ้นมาก็ถึงจะทราบ ว่านั้นเป็นพ่อนี่เป็นแม่เกิดวันนั้นเดือนนี้ก็อพ่อแม่บอกไปล่ำเวลาเท่านั้นเท่าน,นี้พ่อแม่บอกคนอื่นบอกถึงจะทราบตัวเองไม่มีทางทราบมันมืดมาโดยลำหนักนั่นแหละเรื่องจิตมืดด้วยลบความจดจำของตนจะหายหมดด้วยมันมืดไปหมดนี่เราแสดงเรื่องกองถูกแล้วกระทบกระเทือนกันมาตั้งแต่บัดนั้นอ่ะจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไรภูเขาทั้งลูก ลูกไหนมากระทบกระเทือนเราให้รับความลำบากต้นไม้ใหญ่ๆที่ไหนมากระทบกระเทือนเราให้ลำบากไม่มีน้อยที่สุดร้อยจะหาหนึ่งก็ไม่มีเช่นต้นไม้ล้มทับคนหน่างนร้อยหาหนึ่งก็ไม่มีอที่ขันล้มทับเรานั่นเองทับอยู่ทุกผู้ทุกคนทับอยู่ตลอดเวลาการพายืนพาเดินพานั่งพานอนพากับพาถ่ายพานับทายอาหาร ทานุ่งระห่มเพราะอะไรเพราะเรื่องมันทับทนไม่ไหวต้องหาทางออกหาทางมันเทากันเราอยู่กันด้วยการมันเทาแต่จิตมันไม่อยู่ในจุดนี้มันจึงไม่เห็นโทษของโทษที่มีอยู่ภายในตัวเองจิตมันฟุ้งเฟ้อเหิอมไปโน้นไปว้านาคตเป็นลมเป็นแรงบาดมโนภาพเป็นโน้นหวานั่นจะดีอันนี่จะดีจะดึดนเรองมันเทงที่นั่นจะสุขที่นี่จะสบายจิตมันเพิดเพลินไปโน้นเสียมันลืมความทุกข์ที่มีอยู่กับตัวทั้งทั้งที่ นี่อยู่ตลอดเวลานั่นแหละเราไม่สนใจมันก็เหมือนไม่มีนะนี่จะว่าเราเหลิงก็ไม่เหลิงของรินมีอยู่แสดงอยู่ความกตุกนะทือนันถ้าในขันมีอยู่ทําไมไม่เห็นโทษของมันที่มันกตุกทือนตลอดเวลาแล้วเราจะหวังเอาความเพลิดเพลินอะไรจากสิ่งอย่างนี้เล่ายิ่งขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ ยิ่งทับยิ่งผมเข้าทุกด้านทุกแง่ทุกมุมทีเดียวอวัยวะส่วนไหนเป็นทุกไปด้วากันเป็นไฟไปแล้วากันหมดเผากันมาที่จิตใจถ้าจิตใจไม่มีทมเป็นเกราะเครื่องป้องกันแล,แล้วก็เป็นไฟไปด้วากันกับธาตุขันยิ่งมีความทุกร้อนและยิ่งเป็นไฟกองที่ร้อนที่สุดยิ่งกว่าธาตุขันที่อีกเพราะความหลงรู้เท่าไม่ถึงการนี่คิดดูนี่นะที่แย่กว,ว่าสงขราให้พิจารณา แล้วที่นี่ถึงคราวจะตายห่ะขนาดไหนไม่ไม่เหมือนเกิดเกิดมันความจํามันก็ไม่มีสภาพของเด็กก็เป็นอีกอย่างหนึง่ทงทั้งที่ทุกข์ความจดจําเหล่าน,นั้นก็ไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสาภาวะเกี่ยวกับเรื่องทุกข์เด็กก็ไม่ค่อยมีมากทั้งที่ทุกข์เหมือนกันก็ตามแต่ที่ตอนเป็นผู้ใหญ่เรานี่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขานั่งหนักนี่เป็นยังไง เราจะตรงจิตลงที่ไหนเพราะมันมีแต่ไฟทั้งนั้นถึงวันรสุดท้ายมันเป็นด้วยกันหมดเป็นไฟทั้งกองเลยในขันธาตุขันทั้งร่างกายทั้งหน้ามันเป็นไฟด้วยกันหมดไม่ว่าข้างบนข้างล่างแตะต้องไม่ได้เป็นไฟทั้งนั้น,นเราจะตรงจิตลงตรงใจลงได้ยังไงถ้าไม่ฝึกพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันเสียตั้งแต่บัดนี้การพิจารณาให้รู้เรื่อง ตามความจริงของมันก็ทําความเข้าใจอย่างที่เราทราบในที่เคยแสดงให้ฟังรูปเป็นรูปไม่ใช่เรานี่เป็นความจริงนันจริงอย่างหาอะไรเทียบไม่ได้เลยจริงอย่างสุดส่วนเวทนาเป็นเวทนาคือทุกขนาดไหนก็เป็นเรื่องของทุกแม้แต่ทุกเองมันยังไม่ทราบความหมายของมันเราเราไปให้ความหมายของมันทำใหมเราไปแบกความหมายของมันมาไว้ในหัวอกของเราให้ทุกทํใหม ั้งแต่ทุกขเวทนามันยังไม่ทราบความหมายของมันแล้วมันไม่ทราบว่ามันเป็นทุกขเวทนามันไม่ทราบมันให้ร้ายแก่ผู้ใดมันเป็นความจริงอันหนึ่งล้วนๆตามหลักธรรมชาติของมันโดยตัวมันเองก็งไม่ให้ความหมายตัวเองแล้วไม่ทราบความหมายตัวเองเราเป็นําไมจึงต้ตองไปให้ความหมายมันแล้วไปแบบความหมายนั้นมาเป็นไฟเผาตัวเองนี่ก็แสดงว่าเรางโง่นะถ้าเราทราบเจออย่างนี้แล้วเราก็ให้เขาเราก็เข้าใจว่านั้นเป็นเวทนานั้นเป็นทุกข์อันหนึ่งเราผู้รู้ผู้ดูนี้เราจะดูให้เห็นจนกระทั่งถึงสุด จุดสุดท้ายของทุกอันนี้มันจะ,จะแสดงไปถึงไหนมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับเหมือนกันไม่ดับในขณะหนึ่งก็ดับในขณะหนึ่งสุดท้ายมันไม่มีทางดับมันก็ดับในขณะที่ตายนะเนี่ยหลักสาคัญมันอยู่สองจุดร่างกายทั้ง,งนัางนี่แล้วก็แบกทั้งทั้งที่ทุกข์ทั้งที่เป็นไปแล้วก็แบกว่าเป็นเราเป็นของเราจยางแยกไม่ออกถ้าไปพิจารณาเมื่อเราทราบชัดว่าร่างกายเป็นร่างกายร่างกายเป็นธาตุอันหนึ่งต่างหาก มโนธาตุคือใจนี้เป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากไม่ใช่อันเดียวกันแม้จะอาศัยกันอยู่ก็ตามเช่นเดียวกับเราอยู่ในบ้านในเรือนบ้านเรือนต้องเป็นบ้านเรือนเราเป็นเราไม่ใช่อันเดียวกันแต่อาศัยกันอยู่อย่งเท่านั้นหนึ่งมีเป็นความเห็นอันถูกต้องที่ระหว่างจิตกับร่างกายก็เหมือนกันแม้จะอาศัยกันอยู่เราก็เป็นเราคือจิตอมัยญะคือร่างกายก็เป็นร่างกายเวทนาก็เป็นเวทนาเป็นแต่เพียงว่าจิตเป็นผู้รับทราบในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้น เป็นสุขเป็นทุกข์รับทราบแล้วเราก็มีปัญญาเป็นเครื่องป้องกันตัวเราอีว่าเวทนาไม่ว่าจ,จะเพียงเกิดขึ้นเท่าเพียงเท่านี้ถึงจะเกิดขึ้นมากกว่านี้จนกระทั่งเวทนาทนไม่ไหวมันจะแตกลงไปก็ต้องเป็นเวทนาอยู่วันดังขําเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับมีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นถ้าเราไม่เอาเราเข้าไปแทรกแล้วมันมีเท่านั้นตามความจริงน,นี่เป็นขัน้นเป็นข้อน่ะที่เราจะทําความเข้าใจให้กับสิ่งนี้โดยถูกต้อง ถ้าทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้องโดยด้วยปัญญาของเราแล้วถึงจะอยู่ใน่ามกลางกองไฟก็ตามคือธาตุขานนี่เป็นเหมือนไฟแต่เขาไม่ให้ไม่ได้ทราบความหมายตัวเองว่าเขาเป็นไฟเราพูดเพื่อแก่เรานั่นเองอ้าวอยู่ใน่ามกลางแห่งกองไฟเราไม่เป็นไฟด้วยนี่จะ่านเลยแต่เราเป็นเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นเอาตั้งอยู่ก็รู้มา,ากน้อยเย่าไหรรู้ความรู้นี้ไม่ได้อาภาพัพมีรู้อยู่ตลอเดเวลาขอให้มีสติเถอะ ันะชาบกคนตลอดสายาทนไม่ไหวหรือเวทนาเนี่ขึ้นขนาดไหนทนไ,ไหวเอาแตกแตกเวทนาดับไปผู้รู้นี่มนได้ดับผู้รู้นี่คือใจใจมีปัจฉาที่ไหนไม่ดับไม่มีการดับตั้งแต่นัดใดมาผิดท่องเที่ยวเกิดน,นวมตังสารก็คือใจดวงนี้เองเป็น,นไปตามบุญตามกรรมขังตนถ้าเราพิจารณาทางด้านปัญญานิจิตของเราจะแน่วลงสู่ความจริงไม่สะกกทกสะท้านกับทุกเวทนาที่เกิดขึ้นทัญญาที่เป็นหมายว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา ก็ความหมายความหลอกเนี่ยเราก็ทราบว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมามาหมายมาหลอกว่าเป็นเราเป็นของเราอย่างไรเราจะเกิดเราจะตายหมายไปทําไมเรื่องทาสเรื่องขันน้องเขามีการประชุมหรือการผสมขเขา้าแล้วมีการตั้งอยู่มีการสาดไปตามเรื่องของเขาอ่าไปเศษสันปั้นยอเขาจะไปแบบไปหามเขาถ้าเขาอยู่ตามความจริงของเขาเมื่อเขาทนไม่ได้เขาจะแตกให้เขาแตกไปนั่นเป็นทางหลวงเราจะไปปลูกบ้านผูกเรือนขวางบ้าน ขวางถนนหลวงไม่ได้เป็นโทษอันนี้เรื่องคติธรรมนาก็คือความตายเกิดแล้วต้องตายนี่ทางต้นทางคือความเกิดตายทางก็คือความตายกลางทางก็คือความทุกข์ความลำบากที่เป็นบาเอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนี้มันมีแต่กองทุกข์ทท้งนั้นในท่านในขันนี้มีอะไรที่ให้เป็นความสุขความสบายถ้าเราไม่ประกอบขึ้นพานจิตใจเราให้เป็นความลื่นเลิงด้วยภูณามขมีของเหล่านี้หาความสุขไม่มีในขันอันนี้หรือในโลกอันนี้จะไม่มีใครเจอความสุขเลย นี่วิธีพิจารณาหรือรอบกันระหว่างกองทุกข์กับเราวิญญาณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเหมือนกันพิจารณาเห็นตามเป็นจริงอะไรจะเกิดมากน้อยให้รู้ทุกขเวทนาจะเกิดขึ้นมากน้อยให้รู้ตามความจริงของมันเราเป็นเราทุกขเป็นทุกขแท้ไม่เป็นอย่างอื่นหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้นย้ำกันลงที่ตรงนี้พิจารณาจนคล่องแคล่ว ถอยหน้าถอยหลังย้อนหน้าย้อนหลังกลับไปกลับมาพิจารณาอันนี้หละเดียวว่าเป็นหินรับปัญญาพิจารณาเราจะเอาเพียงผลเดียวหยุดให้จิตของเราปัญญาของเราหมุนอยู่กับทุกเวทนาเกิดขึ้นมากเทไรกาหนดให้มันรู้ทันโดยลําดับลําดับไม่ให้เผลอไม่ให้หลงให้มันแยกกันออกได้าตายก็ตายแต่เกิดสบายเลยนี่คืออยู่สบายตายสบายนาแยกกันได้ไม่ไฟนอกบ้านเข้ามาไหม้ในบ้านเราไม่ให้ไฟ ในธาตุในขันที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติมันมาไม่จิดใจของเราให้เดือดร้อนไปตามนี่คือวิธีดําเนินวิธีแก้ทุกวิธีรู้เท่าทุกวิธีถอนทุกไม่ให้ทุกคำภายในร่างกายที่เกิดขึ้นอันเป็นทุกขเวทนาน,นั้นเข้ามาเผาโรวนจิตใจของเราเราก็อยู่สบายท้าสุขจิตนี้เป็นสาระอันสําคัญไม่เหลมีแต่ที่มีสลายไปเช่นเดียวกับร่างกายธาตุขันธ์เหล่านี้ จะหนักวนาอันนี้ไว้ให้ดีด้วยสติด้วยปัญญาของเราเราไม่ได้ล่มจมไปร่างกายจะแตกก็เป็นเรื่องร่างกายแตกเอาจะว่าร่างกายล่มจมไปก็ล่มจมไปลงหาดินน้ำลงไปของเขานยจิตใจไม่ล่มจมไม่แตกไปด้วยจิตใจไม่จิตหายเพราะนั้นการตายจึงเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ไปล่มจมกันผู้ปฏิบัติเพื่อความพื้นภูตัวเองจะไปล่มจมอย่างนั้นท่าอย่างไรก็มีแต่รงตัวไว้ได้ ด้วยความภูมิใจของเราเอนี่ปิดเมื่อมีความป้องป้องกันตัวได้มีการรักษาตัวได้ในปัจจุบันเฉพาะอย่างยิ่งขนาดที่เป็นทุกข์มากถึงวาระจนกระทั่งถึงวาระคือตายเรามีการป้องกันหรือมีการพิจารณาเราได้อย่างรอบคอ,อบขอบชิดแล้วไปไหนก็ไปเถอะร่างกายจะแตกไปอันนี้เป็นผู้ป้องกันตัวได้แล้วดยูอยูได้รับธรรมชาติของตัวเองผู้ป้องกันตัวได้ได้ีนแล้วเป็นนี่แหละเป็นผู้ปลอดภยัย ทั้งจะไปที่ไหนก็ไปเเมื่อเป็นผู้ปลอดภัยอยู่กับตัวแล้วไไหนก็ปลอดภัยหนึ่งเป็นหลักสำคัญเนี่ยการปฏิบัติธรรมให้เห็นผลประจักษ์อย่างนี้และต้องเห็นเมื่อปฏิบัติอย่างที่ว่าไม่เป็นอย่างอื่นไปได้เลยให้มันเข้มข้นจิตใจของเราตายตายให้เป็นอย่าไปอ่อนแออย่าไปท้อถอยรุกเวศนามันเคยมีมาดั้งเดิม ครจะท่อถอยยังไ่ท่อถอยกับมันมันก็เป็นทุกเวทนาไม่เกิดประโยชน์อะไรกับความท่อถอยนอกจากจะมาทับถมเจ้าของคนะเดียวนี่เดียวสงครามสงครามจิตสงครามขันอันเป็นสงครามใหญ่โตยิ่งกว่าอะไรเราพูดถึงเรื่องกองทุกอันนี้แหละคือกองทุกแท้จริง ที่เรารับผิดชอบเรากระทบกระเทือนหรือกระทบกระเทือนกับเราอยู่ตลอดเวลาคือธาตุคือขันคือกิเลสทาสะวะทึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี้เท่านั้นไม่มีอันใดที่จะมาทําให้เราได้รับความเดือดร้อนภูเขาทั้งลูกก็เป็นภูเขาไม่เคยมาทับใครออกินงท่าอากาศข็อยู่ตามสภาพของเขาแต่ผู้รับกองทุกข์ทั้งหลายก็คือธาตุาคือขันคือจิตใจของเรานี้เป็นผู้รับถึงอย่างนั้นรับเป็นทัญญาอารมณ์ มันร้อนมากหนาวมากเรายุ่งไปหมดอเอาหน้าาเก็บนั่นปวดนีด่แม่ท่านในขันจะไม่เก็บไม่ปวดอะไรก็เรือนของโลกมันเป็นโรคความแปรสภาพอันนี้กลงทุกขังหนั้าตาที่คือโรคชนิดหนึ่งมีแกนตัวเราแล้วจะไม่เขาสแสดงตัวได้อย่างไงอันใดที่มีมันต้องสแสดงตามเรื่องของมันเราที่มีสติปัญญาก็ให้ทราบตามเรื่องของมันนั่นก็ไม่เสียท่าเสียทีให้เขาเมือเราพิจารณาอย่างนี้จิตกรเรายิ่งจะมีความเด่น ดวงขึ้นมาโดยลำดับเกิดความกล้าหาญพองใสก็ชัดเจนกล้าหาญก็กล้าหาญเห็นจิตเป็นอันหนึ่งจากขันอย่างชัดเจนก็ไม่ทราบเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ทราบจะไปวั่นไหลกับอะไรมันแน่วแนู่่ภายในจิตใจมีหลักใจมีเรือนใจมีเกระป้องกันจิตใจ แม้จะอยู่ในท่ามกลางแห่งกองเพลิงคือทุกเวทนาทั้งหลายที่เป็นอยู่ในขันนี้ก็สักแต่ว่ารับทราบกันเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะมาทําจิตใจให้ร่วมจมเสียหายไปเพราะทุกเวทนา,ทน,าน,นั้นเลยถ้าเราไม่ระทาความทายจะเราเพราะคมหลงนี้เท,ท่านั้นฉะนั้นจึงต้องเอาปัญญามาใช้พิจารณาให้รอบครอบกับสิ่งนี้โลกนี้มันโลกเกิดโลกเกิดตายไม่ใช่โลกอื่นโลกใด ไปที่ไหนมันก็มีป่าช้าเหมือนกันหมดเราจะหลบหลีกผิดตัวนี้ไปไหนจะไม่พ้นความตายความเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดเรื่องเท่ากันผิดกันก็นกนไว้ล่ำเวลานิดหน่อยเท่านั้นความจริงนั้นมันเท่ากันถ้าพิจารณาเราต้องสู้หาที่หลบที่หลีกไม่ได้ต้องสู้จนกระทั่งเข้าใจแล้วนั่นละ่ะคือวิธีการหลบหลีกเข้าใจอย่างเต็มที่ก็หลบหลีกได้อย่างเต็มตัวตอดภัยได้อย่างเต็มใจ ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยกับตัวเองเราเชื่อที่เลตและเชื่อมานานคราวนี้เรากําลังถ่ายเทวิเลตออก,ลอ,กลอ,กอกทํารอกมาสาลรอกปอบวิเลตออกเราเชื่อธรรมเชื่อพระพุทธเจ้าคือกักรไว้ชอบยินไม่มีผิดไม่มีพลาดปฏิบัติตามพระองค์แล้วแค่ข้าปลอดภัยไม่มีอะไรเข้ามาเหยียบย่ำทำลายจิตใจอยู่ก็เป็นสุข ปลอดภัยไปก็ไม่มีภครมีเด่เพราะตัวปลอดภัยอยู่กับตัวเองตัวเองรักษาตัวด้วยดีแล้วไปไหนก็ไปพบไหนก็พบเถิดผู้ที่มีธรรมครองใจต้องเป็นสุขทั้งนั้นไม่มีอเรื่องคำมล่มมาจมความล่มความจมมันสร้างกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนหาสาระไม่ได้ในตัวมองดูตัวแล้วเป็นหาสาระไม่ได้เลยนั่นแหละที่สร้างความล่มจมความดีมมมมดมเราสร้างหเ็นอยู่ประจักษ์กับใจของเราอย่างชัดเจนในนี้ มันจะร่วมจนไปที่ไหนมีแต่ความสุขกายสบายใจทีไ่ไหนก็สบายอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเห็นคุณค่าเป็นคุณค่าเห็นประจักษ์กับใจของผู้ปฏิบัติเราเกิดมาไนพบนี้ได้พบพระพุทธศาสนาแม้พุทธปฏิบัติเต็มสติกำลังความสามารถคนที่ไม่มีศาสนาหาหลักหาแหล่งไม่ได้นั่นแหะร้อยจะหาทั้ง สักหนึ่งมันมีเหรอือเราเทียบกันทั้งโลกนี่ร้อยตั้งกว่าหนึ่งมันก็ไม่มนะียุ่งกันหาแต่ความสุขแต่ไม่ปรากฏว่าใครเจอความสุขเจอตั้งแต่ทุกข์กันทั้งนั้นไปที่ไหนบนอือ้อทั้งหมดทั้งโลกทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่หาในจุดที่ควรจะเจอ,อแล้วมันจะเจอได้ยังไงหาจุดที่เจอสิพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้ว เจอแล้วทีน่นะนําสิ่งที่ทรงค้นพบแล้วนั้นมาสอนโลกโลกปฏิบัติตามนั้นจะผิดหลงไปที่ไหนเพราะเป็นจุดอันเดียวกันกันกบพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นและทรงพบมาแล้ววิธีการก็วิธีการอันเดียวกันสิ่งที่จะให้พบก็คืออันเดียวกันไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอย่างใดไม่มีก่อนมีหลังความจริงนั้นเป็นจริงเหมือนกันหมดเขาจะปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ไม่ขัดข้อง เพราะทางเดินได้ประทานไม่แล้วคือปฏิปทาขึ้นลำเนินถึงความสิ้นทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตักผู้มีศาสนาก็มีทางที่จะค้นทุกข์ไปได้ด้วยกันตับผู้ไม่นีนั่นสิหลักใจไม่มีเรือนใจไม่มีสาระของใจไม่มีสาระของใจไม่มีเอาจต่ภายนอกเป็นสาระพายแล้วก็หมดคุนค่า เอาความสุขไปไว้กับสิ่งน,นู้นสิ่งน,นี้ไปไว้กับโลกนั่นโลกนี้ทวีปบนั้นทวลินี้วัตถุสิ่งของเองินทองนั้นนี่เอาความสุขไปไว้นู้นเอาจิตใจไปไว้กับนู้นพอโน้นสลายไปนั้นหมดท่าถึงนั้นไม่สลายเวลาเราจะตายก็หมดท่าอีกหาความเป็นสาระไม่ได้เลยนั่นเรียกว่าคนขาดที่พึ่งเราไม่ใช่คนเช่นนั้นกำลังสร้างที่พึ่งพนานจิตใจ พึ่งภายนอกแล้วได้พึ่งมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้อาศัยมาพอสมควรพอรู้หนักเบาของมันแล้วทีนี้เราจะสร้างสาระสาคัญขึ้นภายในจิตใจที่เรียกว่าอัตตสมบัติหรืออริยทรัพย์ขึ้นภายในจิจตใจข้งบนอันเป็นทรัพย์อันประรินี้ให้สมบูรณ์พูนงสูงขึ้น,นเดิมอ่ะดับผมขอให้มีความพยายามพยายามมากน้อยหนักเบาเพื่อเราทั้งนั้นความลำบากลำบนเราอยากถือว่าเป็นอุปสรรค มันจะเป็นอันจะ่าถือว่าเป็นอารมณ์จะเป็นอุปสรรคต่อการดําเนินของเราอันใดที่จะควรเป็นประโยชน์แก่เราในขณะนี้ขณะใดก็ตามหรีดเล่นขวัขวายเพราะความตายนั้นน่ะเซ็นสัญญาไว้แล้วกับเราเราต้องตายแน่ๆนะแต่ไม่ได้บอกวันเวลาเท่านั้นเราจะนอนใจได้ที่ไหนว่าวันไหนวันจะตายเราทราบแต่ว่าจะตายเซ็นสัญญาไว้แล้วตีกลางไว้แล้วกับเราทุกคนแต่วันเวลาไม่ตีเรายังจะนอนใจหรือเขาไม่ตีวันเวลาเขามาเอาเมื่อไหร่ก็หน้าเต็มเมื่อไหร่ก็ได้ รีบียตั้งแต่บัดนี้อเชวะกิจจะมาตับฟังโพชนญ,ญามานังสุเวนาหิโนสั้งรันเตะมหาเสนีมัตินาควรทำกิจที่เป็นผลเป็ประโยชน์เป็นสาระสำคัญแต่ตนเสียในวันนี้ไม่ควรคำหนึงถึงวันนั้นวันนี้เพราะความตายที่เป็นเหมือนพยามัจุราชนั่นแ่ะไม่ได้กำหนดเวลาว่าจะมาเมื่อ,อไรถ้าสายบ่ามงอะไรไม่ว่าั แล้วมีใครที่จะรลอดพ้นไปได้ปัญญาเฉลียจะนาขนาดไหนก็ไม่พ้นเรื่องความตายใหญ่ยยกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผล,ลต้นต้นคือต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาความเกิดเป็นมาแล้วความตายก็ม,มนีนั้นเป็นไปไม่ได้เราทำเคยในบัดนี้อย่านอนใจ กลางคืนกลางวันมันมีเพียงมืดกับแจ้งเท่านั้นเราอย่าไปสําคัญนันหมายอย่าหวังแปลความสุขความเจริญกับมืดกับสว่างนั้นถ้าว่ามืดสว่างนี้จะเอาความสุขให้คนได้จริงแล้วเราคนทุกคนเกิดมาพบแล้วความมืดความสว่างบรรดาที่มีในตาความสว่างก็เห็นความมืดก็เห็นทําไมมีความทุกข์อยู่เต็มหัวใจด้วยกันหากว่าสิ่งนี้จะเอาความสุขความสบายให้คนตามที่คาดหมายหรือวาดมโนภาพไว้นั้น ราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องโมฆะการย่างจิตลงในจุดที่จะเป็นสุขเพราะทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อแก้จิตน,นั้นแล้วสุขจะเกิดขึ้นที่นั่นน่ะนะแล้วมันเกิดขึ้นที่ไหนเวลานี้นอกจากเกิดขึ้นในธาตุในขันธ์ในจิตใจทั้งหลายไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดของทุกข์แต่ละคนละคนเป็นเรือนรับรองทุกทั้งหมดเมื่อเป็นอย่างนั้นจึงต้องสร้างเรือนรับรองทมขึ้นมาด้วยสติปัญญาศรัทธาความ เพื่อความนันสายความภาคความเปลี่ยนให้ขึ้นในสถานที่แห่งเดียวกันแล้วกําจัดสิ่งที่มืดมนอนประการทั้งหลายนี้ออกเหลือแต่ความสว่างรกระจ่างแจ้งขึ้นภายในาจ,จิตใจผู้นั้นแหละการคืนก็ตามการวันก็ตามเป็นผู้มีราตรีอันเดียวเท่านั้นนานทานว่าคือมีความสว่างสวายอยู่ตลอดเวลาไม่นิยมมาเป็นกลางวันกลางคืนรูที่ใจนั่นแหละคือผู้มีหลัก ผู้มีอริยทรัพย์ผู้มีความสุขชกอยู่ที่ใจการแสดงก็งอย่าง้นควรจึงขอรบกัน